ช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด จังหวัดน่านเป็นพื้นที่ที่มีการแทรกซึมของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงมีพระราชดำริให้ก่อสร้างถนนเพื่อเข้าสู่จุดยุทธศาสตร์ และพัฒนาวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรในพื้นที่
สายทางแม่จริมน้ำปูในตอนผมเข้าไปทำนั่น มันมีแต่ทางคนเดินนะฮะผมเข้าไปทำนี่ผมจะไปเอาชาวบ้านเป็นพวก เราคาดคิดว่าเราต้องโดนสักวันนึงนะฮะก็เลยจ้างจ้างชาวบ้านนะที่มันเป็นพรานป่าให้ให้เป็นพวกหาข่าว ตอนนั้นมันมีอส ก็ให้อสอะไรพวกนี้ไปช่วยคุ้มกันให้แล้วไปไปมาก็เข้ามาซุ่มโจมตี ระเบิดแทรกเตอร์ไปสามคันสร้างทางสายนี้กว่าจะเสร็จนี่ ผมนี่ถูกสั่งเก็บอะ
ปัจจุบันเส้นทางสายนี้คือทางหลวงหมายเลข หนึ่งสองสองห้า ตัดกับทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่งหกแปด อำเภอแม่จริม บ้านน้ำว้า บ้านน้ำปูน จังหวัดน่าน
มีความภูมิใจมากที่ได้ปฏิบัติงานตามที่พระองค์ท่านทรงมีพระราชดำริ พระองค์ท่านเคยตรัสให้พระบรมราโชวาทแก่กรมทางว่าการสร้างถนนเนี่ย ก็เหมือนกับการปิดทองหลังพระนะครับซึ่งไม่มีคนเห็นแต่ผลงานนะจะเป็นสิ่งที่ประจักษ์ ดังนั้นพวกเราทุกคน ก็ควรจะทำให้ดีที่สุดนะครับ
ภูมิใจที่ที่ได้เกิดมาอยู่ใน ใต้ร่มพระบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว